ภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิ
วาพุทธังภะ เท มิ สวากขาโตปัสสธัมโม
สวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ
ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสังโฆ
สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนามามิ
สังฆมามิ
อิติปิโสภควาอรหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณสัมปันโนสุคโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติ
อิติปิสา สัมพุทโธวิจันสัมปันโน สุขโลวิทู มุลสันทิ ปัจจวนัง พุทโธภควาติ สวากขาโตภะ
สวากขาโตภควตาธัมโมสันทิติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโก
สันทิติโกอากาลิโกเอปิโก โอปโก ปัจจโพ
ปัจจตังเวทิสัพโพวินยูหิติ
วิญญูหิติ สุปฏิปันโนปะสังโฆ
สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยายะปฏิปันโน
โอภิปโนสังโฆ ยายะปิปันโนปะสังโฆ
ภควโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ
สามีจิปโนสังโฆ ยะยะตานิ
ยะทิทางจัตตาริปุริสยุคานิอัฏฐวุริสบุคลาเอสะภควโตสาวกสังโฆอาหุนโยปาหุนโยทักขินโย
ปัญญุคานิ คลา เอสังโฆ โออาหนโยปาหนโยทักขิโย อัญชิกโย
อัญชลีกรณิโยอนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสาติ
อนุตตมตาติ นะโมตัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
บุต
ปุตตะกามละเพปุตังธนกามละเพธนังอธิกาเยกายะยายะเทวานังปิยตังสุตวา
ตังกรนัง อธิกยานัง ปิตวา
อิติปิโสภควายมราชาโนทาเวสุวรรณโนมรณังสุขัง
ยมราชาโนท้าวเวสโน ปสุขัง อรหันทายะ
อรหังสุขโตนะโมพุทธายะ
เชจา
ชยาสนากตาพุทธาเชตวามาลังสวาหนังจตุสัจจาสพังอสังเยปิวิงสุนรสภา
พุชนัง ละเยปิสุภา ตังวุธา
ตันหังกาลทโยพุทธาอัฏฐวีสตินยกาสพเพปฏิทิตาไมหังมัตตเกเตมุนิสลา
อัญกา สัพเพปจัง ลาสีเสพยัง
สีเสปฏิทิโตไมหังพุทโธธัมโมทวิโรจเนสังโฆปฏิทิโตไมหังอุเรสัพพคุณากโล
พุทธเม สังโฆนัง อุตุโล หาเทเม
หาทเยเมอนุรุทโธสารีปุตโตจัตถคิเนโกนทัญโยปิติภาคสมิงโมคลานโนจวามเก
สัพพจะ พุทธเพ็ง โมคันตมเก เกสนัง
ทักขิเนสวเนไมหังอาสุงอนันทลาหุโลกัสโปจะมหานาโมภาสุงวมโสตเก
มาคมนโม สมานาโมอุตเก เกตนิ
เกสันเตปิติภาคสมิงสุริโยวะปะพังกโลนิสินโนสิริสัมปันโนโสปิโตมุนิปงคโว
สัมมโล นิโนติสโน สุมคโว กุม
กุมารกัสสโปเถโรมเหสีจิตตวัฏโกโสไมหังวัฒเนนิจังปฏิทาสิกุณากโล
มติโทโส มหังติกโล ปุณโมจะอุปยันทะ
ปุณโนอังคุริมาโลจะอุปาลีนันทสีวลีเถลาปัญจอิเมชาตานาลาเตติลกามะมะ
สิจา นาติกมะมะ เสเตลา
เสสาสีติมหาเถราชินาสวกาเอเตสีติมหาเถราชิตวันโตชิโนรสาชาลันตาศีลเตเชนะอังคมังเคสุสันทิตา
เอตุสา เทนะ อหิตาลตังตุอาชิ
รัตนังปุระโตอาสิทักขิเนเมตตะสุตกังทชักขังปัจจโตอาสิวะเมอังคุลิมาลกัง
จอาชิ จอาชิ วมเลกัง คันมิจะ
ขันธโมลปริตัญจะอาตานาติยสุตกังอากเสชทนังอาสิเสสาปกาลสันติตา
อาติกัง ปะเทสนัง วิตาทินตา
ชินานาวลสังยุตตาสัตตปกาลลังกตาวาตปิตาทิสัญญตาพาหิราจตุปัทวา
วัด ภริโตวา อาตยันตุเมสา
อาเสสาวินยังยันตุอนันตชินะเตชะสาวสโตเมสกิเจนะสทาสัมพุทธปัญชเล
วัตโกเม ทานทะเล ทินามิ
ชินะปัญชละมชัมหิวิหรันตังมิมหิตะเลสทาเวนสพเพเตมหาปุริสาสภา
ทะเล มหาติภา เจมันโต
อิเจวมันโตสุคุโตสุรักโขชินานุภาเวนะชิตุปัทโวธัมมานุภาเวนะจิตาริสังโฆสังฆานุภาเวนะชิตันตรายโยสัทธัมมานุภาวะปริโตจรามิชินะปัญชเลติ
ชินะ ทิโท จังโค อินตลายโย สันวะ ทะเล ติ
ชุมพรจุติอิทิกานังสุโขนโมพุทธายะนะมะพะทาจะภะกัสสะมะอาอุ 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 พุทธังมัจจิตธมังมัจใจศัตรูทั้งหลายวินาศสันติ พุทธังมัจจิตธมังมัจใจโรคภัยทั้งหลายวินาศสันติ คเตสิคเตสิกิงกรนังคเตสิอหังปิตังชนามิชนามิ สัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เกิดมาเป็นเพื่อนร่วมทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีเวรซึ่งกันและกันเลย จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้อาฆาตพยาบาทเบียดเบียน ซึ่งกันและกันเลย จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้ทุกข์กายทุกข์ใจเลย จงสุขกายสุขใจรักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด ข้าพเจ้าบุษกรแข็งงาน ขออุทิศบุญกุศลของข้าพเจ้าให้แด่เทวดาผู้ดูแลตัวข้าพเจ้า ให้แด่เจ้าที่เจ้าทาง ให้พ่อแม่ปู่ย่าตายายญาติพี่น้องเจ้ากรรมนายเวร ขอทุกท่านโปรดรับบุญกุศลจากข้าพเจ้าแล้วช่วยลดหย่อนผ่อนโทษอโหสิกรรมในความผิดของข้าพเจ้า ช่วยขจัดปัดเป่าให้ข้าพเจ้าและครอบครัวรอดพ้นจากทุกโศกโรคภัยสิ่งเลวร้ายต่างๆ นานา ช่วยดลบันดาลให้ข้าพเจ้าและครอบครัวพบเจอแต่สิ่งดีคนดีมีความสุขความเจริญสุขภาพแข็งแรงสมบูรณ์ ประสบความสำเร็จในสิ่งดีงามยิ่งยิ่งขึ้นไป สาธุ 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 ปานาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อาทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สุราเมรยมัชฌะปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ โอมสีคเนสายะนะมะหา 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 ปฏิกะมันตุภูตานิ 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 นะเมียฮอเลแงเคียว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  สาธุ